สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมผู้จัดการทีม Kee Mao United ผมก็ เก็บเงินมานานนะครับ หวังว่าแพ็คยูโร08จะเข้ามามันก็ไม่เข้ามาสักทีครับ ไอตัวลัคกี้กรกฎาคมมันเข้ามาก่อนครับผมก็เลยจะ เนี่ยครับ กล่องละ900เหมือนเดิมครับเหมือนเช่นเดือนที่ผ่านๆมาครับ ลัคกี้เมษาลัคกี้พฤษภาลัคกี้มิถุนา จนมาถึงลัคกี้กรกฎาครับเจ๊งมาตลอดทุกลัคกี้เลยครับ มันจะตั้งชื่อว่าลัคกี้ทำไมกันวะเนี่ย ซึ่งมันเจ๊งมาตลอดเลยครับไม่เคยได้อะไรดีๆเลย ผมก็จะซื้อสัก50กล่องนะครับวันนี้ก็เติมไป400บาท เดี๋ยวเติมเงินก่อนครับผม ผมคิดว่า ไอ้แพ็คยูโรเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเข้าประมาณกลางเดือนนี้นะครับ จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าประมาณกลางเดือนนี้ เพราะว่า ก่อนที่แพ็คจะเข้ามา ก็ต้องเป็นไปตามธรรมเนียมครับต้องมีแบบว่า <coughs> โปรพิเศษแลกเชลอะไรเงี้ยรับ การ์ดดาร์ฟ ปีนั้นๆนะครับอย่างเช่นที่เคยผ่านๆมา แล้วก็มีโปรโมชั่นประมาณสัก7วัน ก็จะไปเป็นปลายเดือน ก็ถึงจะเป็นเอาเป็นอะไรอ่ะเนี่ยครับเป็นแพลตินัมเดือนสิงหาครับ ก็น่าจะเป็นทำนองนี้ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้ากลางเดือนนี้ก็ต้องไปนู่นนะครับ รอเดือนหน้าเลยครับ อยากให้มันเข้าเร็วๆครับ50กล่องครับ ไปลุย50ชิ้น ลัคกี้กรกฎาคม รัวๆเลยครับ จะมีนักเตะออกมาให้ลุ้นมั่งหรือเปล่าเนี่ย ท็อป100ซะด้วยเนี่ย ท็อป100นี่ต่ำสุดเลยมั้งครับเนี่ย ออกแต่เงินอย่างเดียวเลย กล่องม่วงครับ 2 ชิ้นละ เฮ้ย 3 ล้าน 50 ชิ้นนี่ขอนักเตะมาลุ้นสัก2 ตัวก็ยังดีครับ ขอแค่2 ใบพอแล้วท็อป100เนี่ย มันจะได้หรือเปล่าฮะ จริงๆแล้วผมก็หวังนะครับหวังเล็กๆอ่ะ ก็ทีมชาติไทยชุดบี ได้แชมป์
จับ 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 มาเรียก เร็วมาหน้าร้าน Yes เออไอ้นอก
จริงๆแล้วก็หวังครับหวังเล็กๆ ว่าทีมชาติไทยชุดบีได้แชมป์ คิดว่าน่าจะแจกอะไรเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับ แต่ผลสุดท้ายก็ ไม่มีอะไรเลยครับไม่ได้แจกอะไรเลย ก็เป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากครับ ออกแต่เงินอย่างเดียวเลยครับไม่มีอะไรเลยนะ นักเตะก็ยังไม่ได้สักตัวเลยมั้งครับเนี่ย เซ็งเป็ดเลยครับ หมดแล้วครับ ได้กุญแจสีม่วงมา14อัน เงิน 150,000 อีก12ชิ้นเงิน 200,000 อีก17ชิ้นแล้วก็เงิน3ล้าน ไม่ได้นักเตะเลยสักใบครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็ ไปซื้อ กล่องสีม่วงก่อนครับ14ชิ้นครับผม ได้แต่เงินอย่างเดียวเลย ได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย ยังไม่มีนักเตะมาให้ลุ้นเลย โคตรเซ็งเลยกล่องนี้แม่ง เอาละครับครบแล้วครับ14ชิ้น ตอนนี้เราก็ได้เงินมาเท่าไหร่แล้วได้การ์ด3ล้านมา1ใบ การ์ด200,000 17ใบ 200,000คูณ17ก็34 3ล้าน4เป็น6ล้าน4ละ 150,000 12 18ล้าน8 ก็6.4 ล้านก็ได้เงินมาแล้วประมาณ8.2 ล้านนะครับ ไปลุยยาวๆ14 ชิ้น ดูกันว่าจะมีนักเตะออกมาให้ลุ้นบ้างหรือเปล่านะครับ สำหรับกล่องลัคกี้กรกฎาคม เปิดหัวมาแล้ว match reward เลยครับ20 ชิ้น ตามด้วยตั๋วจำลองครับ การ์ดสุ่มครับ ตามบทครับ Match reward ครับ ต่อไปก็อะไรอ่ะ ตั๋วจำลองมาอีก ดีมาก ต่อไปก็เอาอะไรดีอ่ะ การ์ดสุ่มเหรอ top 100มาครับ14 ชิ้นขอนักเตะมาลุ้น2ตัวก็โอเคแล้วครับ โอเคครับ top 100 top 200ตอนนี้มีเงินอยู่ในมือครับ8.2 ล้าน ขอนักเตะอีกตัวหนึ่ง4 ชิ้นสุดท้ายแล้ว ท็อป200ครับ ได้ตามสั่งเลยครับ Match reward ชิ้นสุดท้ายครับ ขอ20 ล้านคูณ3มา สวยครับ ได้นักเตะมาประมาณ4ตัวครับ นี่ครับ top 200ครับ2ใบ ใบแรกมา โอ้โห กาเลตเบลครับ10 ล้าน มาที่2มา โอ้โห เฮีย10 ล้านเนี่ย90,000 ท็อป100ครับมา2ใบ ใบแรกมา โบซิงวาครับ 300,000 มา โอ้โห เจมินโจนครับ ก็ เติมไป400บาท ก็ได้คร่าวๆมาน่าจะอยู่ประมาณ20ล้านนะครับน่าจะได้นะ20ล้าน ก็ถือว่าไม่เจ๊งนะครับ ก็ถือว่ารอดตัวไปอีก1ลัคกี้ประจำเดือนนะครับ ก็ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอผมก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปเรื่อยๆหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ